นี่ ครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับ
เพราะว่าเขาเดี๋ยวมาไปทางหันนะ
นี่ครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืนครับเบิ่งผู้ ไม้รับเฮาเกือบท่วมครับผมอ๋อ
ไม่ครับมื้อนี้
คาโตอีกคืนหนึ่งนี่พอแห้งเนาะ
ย้ายสังกัดละ
ไปพูละหมงที่เด็ดพูละเนาะขางเทียงหน้าพูละครับผม
ได้
มาแต่จังโมงเนี่ยต้น
โอ้เอามาหน่อยเดียวเพิ่งมา
บ่ พอปิ้งแล้วบ่
ได้อยู่
นี่โอ้บ่ขี้ไล่ตัวนี้ โลกว่าแล้วครับนี่
แต่พลานเรามาแต่เว้น
โอ้ปลาลานมาตี 5:30เลยทางนี้ออกไปตี 5:30โอ้ปลาลานมาแล้ว เอ้า
บุยุบุญะเลย
ละ ดีโอ้เต้นออกซ้ำดีดี โอ้
มาฮอดได้นะนี่ใครนะแม
น่ี่มาฮอดละโซเลยได้นี่ ในการแบบนี้โอ้ตาย ปล่อยปลาโซ่
แน่นอน
โอ้ยลืมเอาอันตักมาอีกแล้วเฮามื้อนี้
เลือตักกันเลย
ใส่ โอ้
ลืมออกมา
เดี๋ยวสิย่างไปเอาให้ เอาบาทนี้ก่อน อ๋อเมื่อกี้นี่ปล่อยปลาโซ่ครับพี่น้อง
เปล่า
เปล่า <laughs> จักหน่อยปลามันตื่นเฮาย่างมามึงครับนี่ น้ำเริ่มท่วมแล้วครับผม ล่ะตอนเฮามามื้อนะยังบ่ท่วมได้นี่ หมายเด็ดหมายเด็ด ตอนนี้ก็9 โมงแล้วครับผม
9 โมงละ
เกือบ9 โมงแล้วนี่ 9:04แล้วตอนนี้ สายเติบ โอ้น้ำไหลขามสะแล้วนี่ ฟังเบิ่งตอนแรกนี่ฝนอีกคืนหนึ่งเนาะ ได้การเลยนี่ โอ้เป็นไดรอบนี้
เป่า
โอ้เงียบเงียบครับผม เอารอเบิ่งจักหน่อยซะก่อน ฝนบัดเศร้าเนาะปลาพ่วงถึกเนาะ
ดีแล้วฝนเช้า
แม่นบ่ถ้าแดดออกมาจักหน่อยนี่แห้งคักแม่นบ่โอ้
ฝนตกแต่ไป
เอารอชมครับผม นี่ล่ะไม้เด็ดถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งครับผม เบิ่งโลด
ฮอดมาดูเนาะกระดุม งานนั้นมาดูกระดุมเลย
แม่นอันนี้เด้บ่ตีงเลยแม่นบ่ โอ้ มามื้อเช้านี่ก็ได้บาท2บาท3อยู่บ่ไอ้ต้น
นาน
นานๆถึงแม่นบ่ เบิ่งไปจักหน่อย นี่แหละ ครับโอ้ ผักนี่เก็บเมื่อพัดใส่น้ำมันหอยนี่ครับยอด ผักเกษตรน้ำอ่อนๆเลยครับผมเมืองพูนะ โอ้สะอ่อนกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับนี่ เอาแดดมาหน่อยไหมจักหน่อยหนึ่งนี่ได้กาเลยเลยนี่ บรรยากาศนะฝนตกเช้าเมื่อคืนนี้โอ้คักขนาดเลยเมื่อคืนฝน
แม่
ปอทางลงมายังไม่ได้ไปเบิ่งหน้าหนองเปื่อยอยู่นี่
ท่วมมาแล้วครับ
หน้าบ้านก็ยังข้างหน้าขาดเบิ่งบ่ได้
ใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะ
ยังหาก็ไปซื้อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ลายบ่ายได้เปล่า
เป่า3เป่า4ได้ดูเอ้ยเสียสื่อไม้รับเฮาได้นี่ โอ้
มันจะเสียอยู่หรอ
<laughs> มาลุ้นซอยกันพี่น้อง หมายรับเฮามื้อนี้สิได้ผลหรือบ่ครับผมนี่ ถ้ามาแต่ดึกๆนี่ได้การอยู่ครับผม ตี 5 6 โมงคือปลาลานน่ะเนาะโอ้ยเห็นละปลากำลังปลาขึ้นหรือปลาลงไอ้ต้นยามนี่ ปลาขึ้นเนาะ นี่ครับ ครึม ครึมฝนแดดน้อยๆครับผม มารอชมกัน ถ้าแดดคือสิมีรุ่นคักอยู่ครับพี่น้อง นะถ้ารุ่นเบิ่งจักหน่อย คัน ทรงบ่คือเขาจะง่ายหมายเนาะ
ง่ายอยู่เงียบนั่น
ทางเลย ข้างเถียงนาน้อยเฮา ถ้าเบิ่งเด้อมันเฮาไปตึกอยู่หาเต็มคน อายะ <laughs> เอา โอ้โห กล้องเกือบกดบ่ติดพี่น้องเอ้ยบัดถึกปลา เขาถือว่าสิได้เป็นพญาเนาะ <laughs> โอ้
ปลามันบ่ขึ้น
ปลายังปลาสกางบ่
ก็ถ้าดึงเอารถมันรอดก็คือ
มันบ่ตกพื้นแล้วได้บ่นี่ อยู่ นี่ครับ ใส่กำลังปิ้งแซ่บเลยนี่ เอา พอได้รุ่นอยู่พี่น้อง
อัน
โอ้ยเขาบัดเป็นพกเป็นพกเบิ่งแน่เนาะ ปลาลูกคอกเขามาพี่น้องเบิ่งนะครับ แตกเซลสะมากเลยพุ่นนะ โอ้ มันนำแม่มันมาได้เนาะ นี่ครับนี่ลูกปลาคอครับนี่ นี่ครับ โอ้ตัวโทษนี่ก้อยอะไรตัวเลย ปลามาน้ำมาเล่นน้ำแล้ว คันกระดุ้งเราก็ยังปะไว้อยู่ด้วยฮะ ดูปูปะอยู่บ่รอบนี้
เนี่ย
เงียบ โอ้ มาลูกมา
โอ้ยนั่น
<laughs> มันสิสวยแล้วได้นี่ กลายเวลาทำมาหากินแล้วได้นี่ <laughs> จังหวะนี้ <laughs> ครับ หมายเด็ดครับหมายเด็ดเดี๋ยวมีหมายเด็ดอีกหมายหนึ่งครับรอชมพี่น้อง คักแน่นอนครับผม โอ้ มิดอีเนาะพูนะได้ฮอตเท่าบาทนี้
ทางใต้ไปได้ยาลานแล้วอยู่บ่
หากระลงมาฮอด <laughs> เลาะเบิ่งปลาพูนะตูมตามมาแล้วเสียนตาม <laughs> เสียนตามมาแล้ว <laughs> หยึกแล้วพี่น้องดอกนี้หยึกแล้วปลายังง้อบาทนี้ โอ้ปลาสกางเหรอ นี่ ไส้สวยเลยครับดอกนี้ นี่ละ โอ้ย
มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
นี่ครับผมนี่ อ้าวเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้ขู่มาได้เลยเนาะ ขู่ว่าสีเปลี่ยนไม้นี่ปลาเขาโลดแม่นไอ้แฮบบ่
แห้ง
แม่นแม่นแม่นมาแล้ว ผ้า <laughs> เอามาแล้วเพิ่นเอาผ้ามาแล้วเอา ได้
เอาผ้า
แม่น
น้ำลายแล้วลงเทิงฮะ
<laughs> นี่ครับกำลังเสียวผ้าครับไปหาทางไม้ใหม่ครับผม เด็ดถูกไม้ครับ ทีมงานเขา <laughs> เด็ดถูกไม้บอกเลยครับผม เมื่อกี้นี่ขู่ว่าสิเมื่อว่าสิง่ายไม้ใหม่เนาะโอ้ยปลาเขาทันทีเลยเจ้า <laughs> เอาเบิ่งดู มันบ่ถืออีกนี่ปะเราได้นี่ไม้นี่ เป็นอะไรมีโอ้ ตัวขู่คือนักๆได้นี่ ขู่นักๆปลาจังเขาว่า <laughs>
เขาก็เขาบ่เขากูนี้
เอา ลีถึกแล้วตัวนี้โอ้ขู่ว่าสิง่ายไม้
ตัวเดียวอีก
ถึกตัวเดียวอีก โอ
<laughs> ปลาลิ้นปลานี่ปลาอยู่ในป่า
้ แม่น ไปง่ายไม้เข้าบ้านนี่
เฮียมาบุบบับบุบบับแป๊บเดียว ไปครับ
ปล่อยซ้ำ <laughs> โอเคครับผมเจอกันไม้ใหม่ครับพี่น้องพูดนะ อ๋อไอ้โทนปลาเขาป่าอีหลี
ปลาอยู่ปลาใหญ่อยู่ใต้อยู่
อ๋อโดดตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่ ง่ายไม้พี่น้องง่ายไม้ ว่านี่ ขากระดุ้งพี่นิดวะนี่ ว่า ไปเอา เก็บกระดุ้งครับผม
ฮะ คือเขาแล้วอย่าลานนี่ ปลามันขึ้นมาวะ
ง่ายง่ายครับผมเบิ่งการเก็บกระดุ้งไปน้ำ
แม่ว่ามันนั่นเนาะ
ง่ายไม้ นี่ ละ เจอกันไม้ต่อไปพี่น้อง จัด สอดเด็ดๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผมมื้อนี้โอ้แม่ตัว
โอ้ยเพียงเฮาดิ
เห็นอยู่ <laughs> ในต้นตะกบโอ้ผู้ใดมาเขียนไว้เหรอ
สามห้างนะฮะ
บ่อยู่ในหาฮะโอ้ ในการครับผม ไป เก็บแบบรวบรัดไปเลยเฮาแบกไปหมดนี่ละ <laughs> ไปเจอกันหมายใหม่พี่น้อง เด็ดแน่นอนมื้อนี้ ติดตามกันต่อไปเด้อครับผม
ยาวยาว
ทีมงานเซียนต้นมื้อนี้ปปปครับผม
ยกยอ
<laughs>